ตัวนี้เป็นปลอกหมอนข้างนะครับ เชือกของมันก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเชือกมันหลุดทำไงนะครับ ฝั่งนี้เชือกมันหลุด แต่ผ้ามันยังดีอยู่ผมเสียดายไม่อยากทิ้งนะครับ เราก็ไปหาเชือกมา ถ้าใครหาเชือกแบบนี้ได้ก็หามานะคล้ายๆกับไปซื้อเชือกร้อยรองเท้าก็ได้ มันคล้ายๆกันนะครับ ประมาณ10กว่าบาท20บาทได้คู่หนึ่งได้2เส้นนะครับ แต่ทีนี้ผมขี้เกียจไปซื้อ ผมก็ใช้เชือกเนี่ย เชือก ที่หาได้นะครับ เอามาผ่าใส่ กับตะเกียบแบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปที่รูนะครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไปแล้วก็ย่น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  ปึ๊บ รูดเข้าไปนะครับ ปลายมันอยู่ตรงนี้ แทงเข้าไปเรื่อยๆ พอตรงนี้ เราปล่อยเข้าไปเลยนะครับ ดึงไม่ต้องกลัวมันหลุดหายไปครับ ให้มันวิ่งเข้าไปข้างในผ้าอย่างนี้เลย แล้วเราก็ จับปลายมันลูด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 เหมือนเดิมครับฝั่งนี้ปล่อยไป มันจะได้วิ่งเป็นวงกลมอยู่ข้างในนะครับ นี่มันจะแทงออกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วปลายนะครับ เราก็มาจัดปลายฝั่งนี้ว่ามันโผล่ออกตรงไหน นะโผล่ออกมาแล้วนี่นะครับ เราก็ลูดด้านท้ายออกไปเหมือนเดิม ปึ๊บนี่นะครับ เสร็จแล้ว จากนั้นนะครับเราก็จะได้ปลายที่วิ่งจากฝั่งหนึ่งไปหาฝั่งหนึ่งแล้ว เราก็มัดเลยนะครับ เอาปลายมันมามัดกันไว้มันจะได้ไม่หลุดอีกนะ พวกกางเกงก็เหมือนกันนะครับกางเกงขาสั้นกางเกงวอร์มที่มีหูรูดแล้วเชือกมันหลุดหายนะครับทำเหมือนกัน ก็เอามาจัดให้มันอยู่กลางๆแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ๊บเราก็จะมี หูรูดทั้งสองฝั่งแล้ว ฝั่งนี้รูดเข้าไปได้แล้วนะครับ ไม่ต้องทิ้งแล้ว เราก็มัด ได้เหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองฝั่งเอาหมอนข้างใส่ได้แล้วแค่นี้นะครับ วิธีการแก้ไขง่ายๆ ใช้ตะเกียบเนี่ยที่มีอยู่ในครัวนะครับผ่าตรงกลางให้แนวมีดผ่าง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ